ไปจนลูกลุงพลป้าแตนบวชนี่แหละครับ คุณจะต้องเกลียดลุงพลป้าแตนต่อไปจน ลูกลุงพลป้าแตนบวชเนี่ยครับ อย่าบอกนะว่าคุณมาด่าพ่อแม่เขาแล้วจะให้หลานไปรัก คุณมองข้ามช็อตอะไรหรือไม่ว่า หลานของคุณเป็นมนุษย์นะครับไม่ใช่สัตว์เลี้ยงไม่ใช่หมาแมวที่มันจะไม่มีสัญญาการจำได้ว่าใครทำกับพ่อแม่เขา ทีนี้จะให้หลานเขาคิดยังไงครับ เมื่อทั้งครอบครัวทั้งหมด ที่เคยเคารพนับถือ มาใส่ร้ายพ่อแม่เขาอ่ะ คุณไม่คิดถึงเรื่องนี้ไง ไปโกรธอะไรเขาอ่ะ ไปเจออะไรเข้าไปจึงโกรธลุงพลป้าแตนน่ะ นึกว่าเล่นๆนึกว่า เป็นอ่ะไม่รู้จะทำอะไร เพราะว่า เดินทางไปมา มันเบื่อ ผมก็นึกว่าจะหยุดจะนิ่งจะเฉย โอ้โห บาปครับบาป คำถามคำพูดอ่ะ มันจะบ่งบอกลึกๆในใจว่าทำไมจึงคิดอย่างนั้น เอาเรื่องการประหารชีวิต เอาเรื่องการแพ้คดี เพราะว่าถูกใส่ร้ายหรือถูกกล่าวหาไม่ได้ถูกใส่ร้ายใช้คำว่าถูกกล่าวหา และถูกดำเนินมาจนถึงขั้นตอนนี้แล้ว ยังจะมาอ้างว่าที่มีทุกวันนี้คำพูดเหมือนจับประเด็นการอิจฉาสิ่งที่ลุงพลป้าแตนกำลังมี เหมือนอิจฉาสิ่งที่ลุงพลป้าแตนกำลังมีพูดอย่างนี้ถูกไหม เพราะว่าคำพูดน่ะมันมีคำว่า ถ้ามึงไม่เป็นอย่างนั้นมึงก็ไม่มี ถ้ามึงไม่ถูกอย่างนั้นมึงก็ไม่ได้ถ้ามึงไม่ ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มึงก็ไม่ได้ มึงก็คงไม่มีสิ่งเหล่านี้ นี่มันคือการ อิจฉาใช่ไหม
ปลุกจิตวิญญาณความมันพร้อมเชียร์ให้สุดใจ
แต่สำหรับผมแล้ว
ทางที่ดีผมว่าหยุดเถอะ หยุดแล้วอยู่นิ่งๆเงียบๆให้หลานๆสองคนได้เคารพ ให้เขามีบุคคลที่เขาควรเคารพบ้าง ให้มีบุคคลที่เขาควรคิดถึงบ้าง อย่าให้สิ่งเหล่านี้มันไป รับรู้ถึงหลานแล้วก็ มันเป็นสิ่งที่สะเทือนใจแล้วก็ มันจะเป็นการเก็บกดในใจของเด็ก คิดถึงอนาคตของเด็กเถอะครับ ที่เหลือนี่ก็โตๆกันแล้ว อยู่อายุมากกันหมดแล้ว ให้หลานๆเขาได้ มีความทรงจำดีๆแห่งความสุขเถอะ นะครับ โอ้ งงมากเลยครับ งงมาก อันนี้ผมพูดถึงตาชงนะครับตาชง นะครับ ที่จริงเนี่ยนะ คำพูดอะไรอะไรก็แล้วแต่หลังจากนี้ผมอยากแนะนำว่าหยุดเถอะ ผมว่ามันมากเกินไปหลายคนก็ไม่พยายาม ที่จะ ไม่ว่าไม่กล่าวหาไม่บ่น แต่คุณกลับไม่หยุด ผมก็เลยถามว่า มันอะไรคุณจึงมาเกลียดชังเขา อะไรคุณจึงมาเกลียดชังเขา บอกได้ไหม ไม่ใช่ล่าสุดมาอ้างว่าที่ได้ดิบได้ดีที่ลุงพล